无挂碍故，无有空不远离颠倒梦想，究竟涅槃三世诸佛，一般若波罗蜜多故，得阿耨多罗三藐三菩提，故知波罗蜜多是大神咒，是大明咒，是无上咒，是无等等咒，能除一切苦，真实不虚故说般若波罗蜜多咒，即所作业揭谛揭谛波罗揭谛波罗僧揭谛菩提萨婆。众生无边誓愿度，烦恼无尽誓愿断，法门无量誓愿学。
ค่ะท่านผู้ชมคะในขณะนี้นะคะคณะสงฆ์มหายานสายต่างประเทศได้มีการเจริญพระพุทธมนต์นะคะซึ่งที่ผ่านมาได้มีการเจริญพระพุทธมนต์โดยคณะสงฆ์พระสงฆ์3ฝ่ายซึ่งประกอบด้วยคณะสงฆ์ไทย คณะสงฆ์เถรวาทสายต่างประเทศและขณะนี้ก็จะเป็นคณะสงฆ์มหายานสายต่างประเทศค่ะและหลังจากนี้แล้วจะมีการเจริญจิตภาวนาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระสงฆ์อนุโมทนาและก็มีการกรวดน้ำนะคะรวมทั้งจะมีการเดินเวียนเทียนประทักษิณรอบองค์พระประธานพุทธมณฑลซึ่งแม้ว่าขณะนี้ฝนตกหนักนะคะที่พุทธมณฑลแห่งนี้แต่ยังมีความตั้งใจของบรรดาคณะสงฆ์จากนานาชาติรวมทั้งพุทธศาสนิกชนที่ได้มาร่วมพิธีจะประกอบพิธีเวียนเทียนประทักษิณรอบองค์พระประธานพุทธมณฑลก่อนที่จะเดินทางกลับไปยังต่างประเทศเพื่อที่จะไปทำพิธีร่วมพิธีในการเวียนเทียนในวันวิสาขบูชาวันที่ 28 พฤษภาคมค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกประจำปี 2553 นั้นนะคะก็จัดขึ้นที่บริเวณ มณฑลพิธีท้องสนามหลวงที่พุทธมณฑลนะคะรวมถึง การจัดกิจกรรมในส่วนของนานาชาติที่ศูนย์ประชุมสหประชาชาตินะคะและรวมไปถึงมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาด้วยซึ่งการประชุมพระพุทธศาสนานานาชาติครั้งที่ 7 นี้นะคะก็มีปฏิญญากรุงเทพออกมาด้วยกันถึง 11 ข้อนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เน้นที่จะนำเอาหลักธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตามหลักพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องมือช่วยบรรเทาผลกระทบของวิกฤตการณ์ทางด้านเศรษฐกิจโลกรวมทั้งปัญหา ทั่วๆไปในสังคมนี้นะคะทั้งในระดับบุคคลและก็ระดับชุมชนด้วยค่ะและในครั้งต่อไปในประจำปี 2554 ในงานวันวิสาขบูชานะคะจะมีการจัดขึ้นอีกครั้งที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพณมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะรวมไปถึงศูนย์การประชุมสหประชาชาติพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมณประเทศไทยแห่งนี้ด้วยค่ะและเนื่องในวโรกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษาในวันที่ 5 ธันวาคม 2553 ด้วยนะคะสำหรับการจัดกิจกรรมในปีหน้าค่ะ
ค่ะสำหรับวันที่ 28 พฤษภาคมนะคะขอเชิญทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 801 รูปในเวลา 7:30 น.ที่พระพุทธมณฑลแห่งนี้นะคะแล้วก็ประกอบพิธีเวียนเทียนและถวายผ้าป่าและการแสดงพระธรรมเทศนาและเดินชมนิทรรศการที่จัดขึ้นที่มณฑล บริเวณมณฑลที่พุทธมณฑลแห่งนี้อีกด้วยนะคะสำหรับการถ่ายทอดสดวันนี้นะคะก็คงจะหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีธรรมยาตราปฏิบัติบูชาของพระสงฆ์ผู้นำชาวพุทธนานาชาติและพุทธศาสนิกชนที่พุทธมณฑลแห่งนี้ต้องหมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้นะคะดิฉันสุภัชรินทร์โพธิ์ทองนาคคุณสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์พร้อมทั้งทีมงานถ่ายทอดสดสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
บารมี สมาธิสูงส่งมั่นคงหรือไทยชีวีนาโพตนนี้เพื่อพ้นวิถีแห่งกรรม พระไทยแน่วแน่ไม่ยอมพ่ายแพ้หมู่มาร ที่ ถอยรับรานแผ่วผ่านทุกการกระทำอวิชชาสูญสิ้นพังพิภพความดื่มด่ำแห่สุขเลิศ